สวัสดีชาวโลก สวัสดีปีใหม่ครับ ปี 2569 นะครับ ตอนนี้ยิ้มยิ้มฉายซอดแจ้งจ่างป่าง เก็บจอแล้วนะครับ เดี๋ยวเราเดินทางกันต่อไปที่อำเภอเทพสถิตนะครับวันนี้ นี่พระอาทิตย์อยู่ฝั่งโน้นนะฮะ เมื่อคืนเหลือคนดูอยู่ประมาณสองคนนะครับ ยอมใจคนนั่งเบิ่งอะเนาะ เหลืออยู่คนสองคนน่ะ ตั้งท่าเบิ่งอีหลีหล่อเลยเนี่ย
สวัสดี FC สวัสดีปีใหม่นะ
สวัสดีปีใหม่ FC หน่อย
เอาไป สวัสดีปีใหม่
ครับ
FC
ครับ
FC ถามเขาดาวสนุกไหมเมื่อคืน
ไม่สนุกครับ หนาว
หลับครับ หลับครับ โอ้ แต่หน้าลิโตนเมื่อคืนนี่หมาแล่นหนีกัน แล่นแต่พื้นแต่พื้นเลยหมาเมื่อคืนน่ะ จุดพลุอะ
บ่ฮู้เมียเลยครับ
ย่างไปเบิ่งทางสระน้ำหน้าวัดน่ะ หมาแล่นหนี น่ะ โตนมันล่ะ
ที่เขาปักสือเนี่ย
ตอนนี้รื้อจอชั้นที่ 3 แล้วนะครับ เมื่อคืนนี้ เมื่อเช้านี้เหลืออยู่สองคน <laughs> ดูหนังซอดแจ้ง สุดยอดจริง หนาวก็หนาว ยอมใจคนดูเหมือนกัน
ไหนที่หยุดไหม พ่อไหน ของไปซื้อไหม เด้อ นี่ของแค่สองก๊กเนี่ย
นี่
กูไม่ได้ฟังหลายนะ
เดี๋ยววันนี้ไปเทพสถิตต่อนะครับ เดินทางกันต่อ ยาวๆ วันนี้ยังไม่รู้ว่าจะลงจอกี่เมตรนะครับ ต้องไปดูสถานที่กันนะครับ ถ้าลงจอใหญ่ได้ก็ลงนะวันนี้ ตอนนี้อากาศ เย็นนะฮะ เย็นหนาว อากาศกำลังดี ทีมงานก็เดี๋ยวเก็บเสร็จก็ไปกันเลยครับ ไปต่อไม่รอแล้วนะ ระยะทางเหรอ ถ้าจากชัยภูมิไปเทพสถิตก็น่าจะประมาณสัก50 กิโล อันนี้จากนี่ไปโน่น จากนี่ไปแก้งคอไป จตุรัสก็20 โล มีเฉียด100 โล น่าจะมีเฉียด100 โลอยู่
เนี่ยออกต่อแล้วนะ โอ้ย
เมื่อคืนเสี่ยช้างบอกว่า เสี่ยช้างบอกว่า อันนี้นั่งคุยคนเดียวนะครับ นั่งพูดอยู่คนเดียว <laughs> เสี่ย
เจ้าขายที่ยนต์มา
ไทยนั่งพูดอยู่คนเดียวเมื่อคืนนี้
เจ้าซื้อมา
ผมดูใกล้ๆมาดูใกล้ๆหรือจนจะหมดแล้วนะ FC บอกว่าช่วงปีใหม่มีด่านวัดแอลกอฮอล์เยอะดูด้วยนะครับตันว่าแต่ถ้า นะครับ นั่งร้านที่ไม่ได้ประกอบนะครับ ก็ต้องเอามาจัดเรียงให้เป็นระเบียบแบบนี้นะครับ หน้าจอ นี่ ทีมงานก็ แบ่งหน้าที่กันนะครับ ใคร มัดสายฟงสายไฟสลิงเชือกก็ ต้องเอามากองรวมกันนะครับ นี่เป็นสัดส่วน นี่ไม่ได้ขาย ปุ๋ยนะครับ เดี๋ยวข้างในไม่ใช่อะไรนะครับ ไม้ซีก <laughs> เศษไม้นะครับ เต็มเลย เอาไว้หนุนตู้หนุนจอ ไม้ทั้งนั้นนะครับ ไม่ใช่เศษฟืนนะ <laughs> อันนี้เชือก โอ้ถุงนี่ก็ ถุงปุ๋ย อย่าทิ้งนะครับ เอาไว้เศษไม้ เชือกมัดจอนั่นนะ อันนี้เชือกมัดจอใช่ไหม
เชือกรัดร้อยจอครับ
อันนี้เชือกร้อยจอนะครับ
เป็นระเบียบนี้
เสร็จแล้วก็ต้องมากองกันไว้ โอ้หลายกองอยู่นะเนี่ย เป็นเชือกมัดจอนะครับท่านผู้ชม
ร้อยจอครับ เชือกไม่ดีก็ทิ้งครับ เวลาร้อยจอ
อันนี้เพิ่งแกะมาใหม่ๆเลยนะเนี่ยสีขาวๆเนี่ย เดี๋ยวต่อไปมันก็จะเป็นสีแบบนั้นนะ
เออ เปลี่ยนสี
อันนี้ สายเมน เป็นเกลียว <laughs>
โอ้ใส่จะปีแล้วคุณให้ สมัยตู้ผีเสื้ออยู่ คุณให้ไม่ไหม้สมัยที่
นี่ใช้ตั้งแต่สมัยตู้ผีเสื้อนะครับ30 ปีแล้ว
สมัยที่ ใส่น่ะไม่ มันถือได้จ้ะ
โอ้ ดูนะครับ ขดกันเป็นขนม <laughs> สาย เดี๋ยว ขดกันเป็นขนมหมดแล้ว เนี่ย รื้อคนเดียวแล้วนั่นน่ะ นี่ เมื่อคืนนอนใต้ศาลาพักนะครับ โอ้ อากาศดี ไม่หนาวเท่าไหร่ หมอกไม่ลงนะครับ หมอกไม่โดนเมื่อคืน ถ้าปักเต็นท์ข้างรถหนังนี่รับรอง หมอกเต็มเปียกหมดแน่ หรือคนเดียวนะครับ เสี่ยไทยของเรา ยอดเยี่ยมกระเทียมเจียว เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปก็เป็นหน้าที่รื้อตู้แล้วทีนี้ ต่อไปก็จะรื้อตู้แล้วนะครับ นี่ยังใช้อยู่นะครับ ตาดำตาแดง ยังใช้แบบยุค 90 อยู่เลยนะครับ ยังเป็นแบบดั้งเดิมอยู่ แต่ตู้ขนาดมีขนาดเล็กลงมา อ่ะ เดี๋ยว งดไลฟ์แค่นี้ก่อนนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวสักครู่ไปติดตามทางเพจได้นะครับ เพจ Facebook PD PLUS นะครับ เดี๋ยวตอนนี้ขอเอาไลฟ์สดลงแล้ว